สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะมาครับ เอาแหนแดงขึ้นมาใส่หน่อไม้ฝรั่งครับ ปุ๋ยพืชสดนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ขยายเร็วพี่น้อง ให้เป็ดให้ไก่กินกะโปรตีนหลายนะครับ นี่มื้อนี้กะเอาขึ้นมาอยู่สามกะละมังครับ ใส่บ่อน้อยๆ นะครับ บ่อน้อยๆ ที่ใส่ผ้ายางดำนะครับ ปูพื้นนะครับ นี่ก็เอามาใส่หน่อไม้ฝรั่งลองเบิ่งครับพี่น้อง จั่งใดก็พอเลี้ยงไว้นะครับ นี่ ผมก็เลี้ยงไว้บ่หลายครับ พื้นที่บ่หลายแต่ก็ขยายเร็วพี่น้อง ให้เป็ดให้ไก่กินได้สำบายครับ นี่ครับ ผมก็เอาใส่หน่อไม้ฝรั่งไว้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่อนะครับ อันนี้หน่อก็เริ่มสิได้เก็บแล้วนะครับ ผ่านไป 2 เดือนนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ผมปลูกใส่ถุงครับ